ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสอง ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ สาขาอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปเช้าวันจันทร์นะคะ น่าจะ ยี่สิบเจ็ด มั้ง วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ วันนี้มีจัดส่ง แอล สองแปดศูนย์แปด นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ แอล สามสี่ นะ แอล สองแปดศูนย์แปด จัดส่งที่บ้านกุดจิก อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ หน้าร้านค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนตาช้างเซ็ตเดิมๆ สวยๆ จากโรงงานเลยนะคะ ชั่วโมงน้อยๆ ค่ะ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงการทำงานค่ะ เดิมทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดค่ะ ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ เอี่ยมๆ สวยๆ นะคะ จดปี หกห้า ยางเต็มๆ สี่เส้นนะคะ ถลงถลอกแค่นิดเดียวค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้า อ่า แถมหน้ากากให้นะคะ ไม่ใช่แถมนะ เพราะว่ารถเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้หน้ากากเรามานะคะ เขาไม่ได้ให้หน้ากากเรามา แล้วก็ราคาที่วางขายมันก็ไม่ได้หน้ากากนะคะ แม่ค้าแถมหน้ากากให้นะคะ ไม่มั่นใจว่าจะได้ของแท้ศูนย์หรือว่าของถอดนะคะ ต้องดูกันอีกทีนึง ถ้าแท้ศูนย์ก็น่าจะ ห้าหกพัน ค่ะ ถ้าถอดก็น่าจะซื้อได้อยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้แม่ค้าแถมนะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าติดใส่ให้ตอนที่มีลูกค้าจองนะคะ ตอนนี้กำลังหาของอยู่นะคะ กำลังหาของอยู่ค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดานแล้วก็จะมีผานพวงนะคะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนยังไม่เก็บสภาพนะคะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ เอ่อ จะใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ จบในราคา สามแสน บาทถ้วนนะคะ สามแสน บาทถ้วนค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ เก็บสภาพทำสีไว้ทั้งคันนะคะ ยางสวยสี่เส้นค่ะ ราคาคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปรับลงมาจาก สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้เซ็ตราคาลงมาใหม่เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ท่อ ใส่ท่อสแตนเลสให้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ เป็นตัว ดี ที ตัวรถใบดัน มีผานพวนนะคะ ประกอบงานยังไม่เสร็จนะคะ พอดีงานงานเยอะงานเร่งเยอะค่ะ ตัวนี้ สามแสนกว่าๆนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ขายตามสภาพนะคะ สองแสนสองหน้าหลังค่ะ สามหกศูนย์แปด ตามสภาพ สองแสนสาม นะคะ หน้าหลัง เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยกล่องก็มีเหมือนเดิมหน้าร้าน หน้าร้านมีเหมือนเดิม อยากได้อะไรก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ตัวขุดมันตัวริปเปอร์ ตัวคาดสปริง ตัวผานพวน ตัวยกล่อง โรตารี่ โรตารี่มือสองของช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือสวยๆนะคะ ตัวหนึ่ง ฟันสวยๆค่ะ ใช้งานมาน้อยนะคะ ใช้งานมาน้อยค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท โรตารี่เมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ โรตารี่หนึ่งเมตรแปดสิบห้าของโชคชัย ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ หนึ่งหกห้าค่ะ มือสองตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบเมตรสี่สิบของตาเพชรมีสต็อกแน่นๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์สาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ